สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นกจะมาสอนถักหมวกปีกกว้างด้วยเชือกฟอก ถักให้เข้าเซตกับกระเป๋าใบก่อนหน้านี้เพื่อนๆก็จะมีทั้งหมวกและกระเป๋าที่เข้าเซตกันนะคะ หลังจากที่เพื่อนได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มถักด้วยกันเลยค่ะ ขั้นตอนในการถักเราจะถักโซ่ทั้งหมด100โซ่นกขอข้ามขั้นตอนการถักโซ่นะคะ ถักโซ่ให้ได้100โซ่ แบบนี้นะคะ เวลาเราถักเราเหลือปลายไหมไว้ประมาณสัก4นิ้วแล้วก็ถักโซ่ให้หลวมๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องถักโซ่แน่น จากนั้นถักโซ่1โซ่เป็นแบบนี้นะคะ คว่ำลงแล้วเราจะถัก X ตรงเส้นด้านหลัง มันจะมีเส้นที่นูนออกจากด้านหลังแบบนี้นะคะ ถัก X บนทุกหลักจนสุดแถว พอเราถัก X มาจนสุดแถวตรงนี้จะเป็นตรงที่เราเริ่มต้นนะคะ มันจะมีปลายไหมให้เราคล้องแบบนี้นะคะ คล้องให้เป็นวงกลมแล้วเอาปลายไหมมามัดกับอีกข้างหนึ่ง ถ้าเราคล้องกันตั้งแต่แรกมันจะถักยากนะคะ ค่อยเอามามัดติดกัน คล้องให้เป็นวงกลม จากนั้นพอเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ วิธีถักเลื่อนห่วงเราจะสอดหัวเข็มจากด้านหลัง แล้วเอาห่วงนี้เกี่ยวไปไว้แบบนี้นะคะ ดันไปไว้ด้านหลังแบบนี้ จากนั้นเราจะถักสลับสีเกี่ยวอีกสีหนึ่งขึ้นมา จะถักสีเขียว1แถว สีครีม1แถว หลังจากที่เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ ทิ้งสีเขียวไว้ตรงจุดเริ่มต้น แล้วเราก็จะเริ่มถัก X ริ้วหลัก X ริ้วหลักโดยเกี่ยวเอาเส้นเดียวนะคะ คือเส้นด้านหลัง อันนี้ไม่ต้องถักโซ่หนึ่ง ถักแบบนี้เลยนะคะ ถักเก็บปลายไหมสีครีมด้านหลังไปด้วย นับไปให้ได้จำนวนหลักทั้งหมด100หลัก เราถักสีครีมแถวที่1นะคะ มาจนถึงจุดเริ่มต้น วิธีจบแถวเหมือนเดิม สอดหัวเข็มจากด้านหลัง มาด้านหน้า เกี่ยวแบบนี้นะคะ ดึงให้แน่นให้มันชิดกันแบบนี้ จากนั้นเราก็จะเกี่ยวสีเขียวขึ้นมา เราจะถักสีเขียวแถวที่2ดึงสีครีมให้รัดสีเขียวแบบนี้ แล้วเราจะสอดไม่ต้องถักโซ่หนึ่งนะคะ เริ่มถัก X ริ้วหลัก เราจะถัก X ริ้วหลักตลอดนะคะ ถัก X ไป4หลัก แล้วถัก F 1หลักเยื้องลงมาด้านล่างตรงนี้นะคะ เราจะมาสอดตรงที่เห็นริ้วสีเขียวตรงนี้ X 4 F 1พอเราถักมาจนครบรอบนะคะ หลักสุดท้าย เราจะถัก F เป็นหลักสุดท้าย แล้วมาถักเลื่อนห่วงจบแถว เกี่ยวสีครีมขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นแถวที่2ของสีเขียว X4 F1 นะคะ สลับกันจนครบรอบ ต่อไปแถวที่2ของสีครีม ไม่ต้องถักโซ่1แล้วก็จะเริ่มถัก X ไป1หลัก จากนั้นถัก F 2หลักเลื่อนลงมาตรงสีครีมแถวล่าง แถวที่1นะคะ เราจะถัก F 2หลัก แล้วก็ถัก X ไป3หลัก F 2 X 3สลับกันจนครบรอบในช่วงแรกนะคะ เราก็จะถัก x ไป1ช่วงสุดท้ายเราจะมาถัก x อีก2รวมกันเป็น3ถักสลับกันจนครบรอบ พอเราถักสีครีมแถวที่2มาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ มันจะมี x อีก2หลัก เราจะถัก x อีก2หลักรวมกับหลักแรกที่เราถักไป มันก็จะมี x อยู่3หลักนะคะ 1 2 3 อันนี้จะเป็นแถวที่2ของสีครีม ต่อไปเราจะถักแถวที่3สีเขียว เกี่ยวไหมขึ้นมา ตรงนี้นะคะ ด้านข้างตรงนี้เราก็จะถัก F มันจะมีหลักด้านข้างตรงนี้ ถัก F ไป1หลัก แล้วก็ถัก X 2ถัก F 1 X 1 F 1 ตรงตำแหน่งที่เป็น F สีขาว2ตัวนี้นะ เราจะถัก X นะคะ เราก็ถักแบบเดียวกันจนครบรอบ พอเราถักแถวที่3สีเขียวมาจนถึงจุดเริ่มต้น ตรงนี้จะถัก F อีก1หลัก ถัก X อีก1หลัก แล้วก็ถักเลื่อนห่วงจบแถว อันนี้จะเป็นแถวที่3ของสีเขียว ต่อไปแถวที่3ของสีครีม ถัก X อันนี้เราจะย้อนกลับมาเหมือนแถวที่2ของสีเขียวนะคะ ถัก X ไป4แล้วก็มาถัก F ลงตรงกลาง ระหว่างสีเขียว2หลักนะคะ แล้วก็ X 4 F 1พอเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นหลักสุดท้ายเราจะถัก F ลงไปอีก1หลัก จากนั้นก็ถักเลื่อนห่วงจบแถวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถวที่3ของสีครีม ต่อไปเราจะถักแถวที่4ของสีเขียว แถวที่4ของสีเขียวเราก็จะถักเหมือนกับแถวที่2ของสีครีม 1 2 นะคะ ถัก x 1 แล้วก็ถัก f 2 แล้วก็ถัก x 3 F 2พอเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็จะถัก x อีก2หลัก รวมกับหลักแรกเป็น3จากนั้นก็ถักจบแถว อันนี้ก็จะเป็นแถวที่4ของสีเขียว 1 2 3 4 ต่อไป แถวที่4ของสีครีมนะคะ1 2 3 อันนี้จะเป็นแถวที่4เราจะย้อนลงมาถักเหมือนกับแถวที่3ของสีเขียว 1 2 3 นะคะ ถัก F ด้านข้างตรงนี้ก่อน 1 หลัก จากนั้นถัก x ไป 1 2 แล้วก็ถัก F 1 x 1 F 1 มันก็จะเหมือนกับแถวที่3ของสีเขียว แล้วก็ x 2พอเราถักมาจนครบรอบ x จะเป็นหลักสุดท้ายแล้วก็ถักจบแถว อันนี้จะเป็นแถวที่4ของสีครีมนะคะ ต่อไปแถวที่5แถวที่5เราก็จะถักเหมือนกับแถวที่3ของสีครีม 1 2 3 ถัก x ไป4หลัก แล้วก็ถัก F ลงตรงกลางตรงนี้นะคะ พอเราถักแถวที่5ของสีเขียวมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะ F ก็จะเป็นหลักสุดท้ายแล้วก็ถักจบแถว อันนี้ก็จะเป็นแถวที่ 5 ของสีเขียว ต่อไปเราก็จะถักแถวที่ 5 ของสีครีม 1 2 3 4 5 เราก็จะย้อนลงมามันก็จะถักเหมือนกับแถวที่ 2 หรือว่าแถวที่ 4 ของสีเขียวนะคะ ถักไป x ไป 1 แล้วก็ถัก f 2 หลัก จากนั้นถัก x 3 f 2 เราจะถักสีครีมแถวที่ 5 มาจนถึงจุดเริ่มต้น สีครีมตรงนี้นะคะ หลักตรงกลางจะเป็นหลักสุดท้าย แล้วก็มาถักเลื่อนห่วงจบแถว อันนี้จะเป็นหลักแรกมันก็จะรวมกัน จะมี x 3 หลัก จากนั้นให้เพื่อนย้อนกลับมาดูแถวล่างนะคะ ถักตามลายขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะถักตามลายขึ้นมาทั้งหมด 13 แถว ให้เพื่อนนับแบบนี้นะคะ ด้านใน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 จากนั้นเราก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย อันนี้จะเป็นตัวของลายหมวก ถ้าเพื่อนๆอยากได้ใบเล็กหรือใบใหญ่วิธีเพิ่มหลักให้เพิ่มไปทีละ 5 นะคะ เพราะว่า 1 ช่วงลายจะใช้อยู่ 5 เพิ่ม 5 หรือว่าลด 5 นะคะ ให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการ ต่อไปเราจะถักจอมหมวก สำหรับจอมหมวกนะคะ เราจะถักตาม pattern นกขออธิบาย pattern x คือใน 1 หลักเราจะถัก x ลงไป 1 ครั้ง ถ้าเป็นสัญลักษณ์ V แบบนี้เราจะถัก x ซ้ำลงไปในหลักเดียวกัน 2 ครั้ง ตัวนี้จะเป็นตัวขยายหลักหรือเพิ่มห่วง เราจะถักทั้งหมด 16 แถวนะคะ แถวที่ 15 ถึง 16 เราจะถัก x 2 แถว เดี๋ยวนกจะถักให้ดูประมาณสัก 3 แถว ขั้นตอนการถักนะคะ ใช้ปลายไหมพันปลายนิ้วชี้ 2 รอบเพื่อทำเป็นห่วงวงกลม จากนั้นเกี่ยวไหมขึ้นมา ล็อก 1 ครั้ง ถัก x ลงไปในห่วงวงกลมแถวแรกนะคะ 8 หลัก เราจะใช้วิธีถักวนเป็นก้นหอยโดยใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายหมายไว้ตรงจุดเริ่มต้น แถวที่ 1 8 แถวที่ 2 เราจะถัก V V คือถักซ้ำในหลักเดียวกันนะคะ ใช้วิธีถักวนเป็นก้นหอย อันนี้นับเป็นหลักแรก 1 2 แบบนี้นะคะ 1 2 ถักไปทั้งหมด 8 หลัก ตั้งแต่แถวที่ 2 ไปนะคะ แถวที่ 3 นะคะ มันจะถัก v1 x1 สลับกัน 8 ครั้ง จะได้จำนวนหลัก 24 หลักนะคะ v1 x1 อันนี้คือ v v คือถักซ้ำในหลักเดียวกัน v1 x1 อันนี้จะได้ 1 ช่วง มันจะมีอยู่ 8 ช่วงนะคะ v1 x1 สลับกันจนครบรอบ จากนั้น ตั้งแต่แถวที่ 3 นะคะ เราก็จะเพิ่มตัวด้านหลัง v1 x1 v1 x2 x3 มาเรื่อยๆนะคะ มันก็จะได้จำนวนหลักตามด้านหลัง แล้วมันจะออกมา ถึงแถวที่ 11 มันจะออกมาค่อนข้างที่จะเป็นแปดเหลี่ยม ในแถวที่ 2 เราจะถัก x7 v1 จากนั้นให้ถัก x10 v1 7 ช่วง แล้วก็มาจบที่ x3 มันจะได้จำนวนหลัก 96 หลัก แล้วแถวที่ 13 นะคะ เราก็จะถัก x วนเป็นก้นหอยให้ได้จำนวนหลักเท่ากับแถวที่ 12 96 หลัก แล้วแถวที่ 14 เราจะถัก x 23 v 1 สลับกัน 4 ช่วง จะได้จำนวนหลัก 100 หลัก แล้วแถวที่ 15 16 เราก็ถัก x วนเป็นก้นหอยต่อจากแถวที่ 14 นะคะ อีก 2 แถว แถวละ 100 หลัก ให้เพื่อนๆถักตามแพทเทิร์นนี้ขึ้นไป พอเราถักขยายตามแพทเทิร์นนะคะ มันก็จะออกจอหมวกมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นหลักสุดท้าย อันนี้จะเป็นหลักสุดท้ายนะคะ ให้เราถักเลื่อนห่วงไปด้านหน้า แบบนี้นะคะ แล้วเกี่ยวไหมลอดออกมาแบบนี้ ดึงตัดไหม เหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บจอหมวกกับตัวหมวกให้ติดกัน เราก็จะได้ชิ้นงาน 2 ชิ้นนะคะ เราจะเอาจอหมวกมาเย็บติดกับตัวหมวก ตัวหมวกเราก็จะมีจำนวนหลัก 100 หลักนะคะ แล้วก็จอหมวก ด้านบนก็มี 100 หลัก เราก็จะใช้ไหมที่เราเหลือใส่เข็มสอดแล้วเย็บ ไปในแต่ละหลักนะคะ วิธีเย็บใช้ไหมที่เราเหลือไว้เย็บนะคะ แล้วเกี่ยวเอาเพียงเส้นเดียวแบบนี้นะคะ เส้นด้านนอกกับเส้นด้านนอก เราก็เย็บมาให้ถึงจุดเริ่มต้น เราก็เย็บชิ้นงานให้ติดกันจนครบรอบนะคะ ถ้าเราเย็บริ้วหลักคือเย็บเอาข้างละเส้นนะคะ มันจะทำให้ชิ้นงานรอยต่อตรงนี้เหมือนกับที่เราถักจอมหมวกมานะคะ มันก็จะไม่เห็นเป็นรอยต่อ จากนั้นให้เรา พอเราเย็บมาจนสุดแทงหัวเข็มลงนะคะ แล้วพลิกกลับ มันจะเหลืออีกเส้นหนึ่งที่เรา เย็บนะคะ มันจะเป็นรอยแบบนี้นะคะ มันก็จะเหลือเส้นริ้วอีกข้างหนึ่ง เราก็จะมาเย็บด้านในอีกหนึ่งรอบ เย็บด้านในอีกหนึ่งรอบแล้วก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย พอเราเย็บจอหมวกกับตัวหมวกติดกันเสร็จแล้วต่อไปเราจะถักขยายจอหมวกวิธีถักเราก็เริ่มต่อไหมใหม่นะคะ แล้วถักขยายเหมือนกับตอนที่เราถักขยายจอหมวก สำหรับวิธีการถักปีกหมวกนกขอใช้วิธีอธิบายนะคะ ให้เพื่อนถักตามแพทเทิร์นขยายลงมาในรูปแบบเดียวกับที่เราถักขยายจอมหมวกนะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 8 ช่วง 1 2 3 4 5 6 7 8 ตั้งแต่แถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 นะคะ เราก็ถักขยายลงมาแล้วแถวที่ 7 แถวที่ 6 มันค่อนข้างที่จะเป็นแปดเหลี่ยมนะคะ แถวที่ 7 นกจะทำให้มันเป็นโค้งไม่ให้มันเป็นเหลี่ยมนะคะ ถักตามแพทเทิร์นเลย ช่วงแรกกับช่วงสุดท้ายตรงนี้มันจะมารวมกัน มันก็จะเท่ากับ x 10 v 1 นะคะ อันนี้ก็สลับกันตามแพทเทิร์นแถวที่ 8 9 10 เราจะถัก x วนเป็นก้นหอย 3 แถว ให้เพื่อนถักตามแพทเทิร์นนี้ได้เลยนะคะ พอเราถักขยายตามแพทเทิร์นมาจนถึงแถวที่ 10 ปีกหมวกก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ไม่กว้างมากไม่บานมากนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ปีกหมวกที่ใหญ่กว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนหลักในแต่ละช่วงได้นะคะ จาก x 16 ก็จะเป็น x 17 จาก s 17 ก็จะเป็น 18 เพิ่มลงมาตามแพทเทิร์นที่นกเขียนไว้ลงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาปิดจบแบบนี้นะคะ ก็เพิ่มจำนวนหลักเข้าไปในแต่ละช่วงถ้าอยากได้ปีกกว้าง จากนั้น พอเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้น เราจะถักขอบหมวกอีก1แถวนะคะ ถักเลื่อนห่วงไปด้านหน้าอีก1หลัก จากนั้น เราก็จะถัก X ย้อนหลัง เราจะถัก X ย้อนหลังอีกหนึ่งรอบ เราจะถักย้อนหลังนะคะ ถัก X ย้อนหลังมาจนถึงจุดเริ่มต้น จากนั้นพอหลักสุดท้ายเราก็แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัดไหม แล้วจะใช้เข็มสอดหรือเข็มเย็บไหมพรม เป็นตัวเก็บชิ้นงาน ให้มันเชื่อมต่อกันแบบนี้นะคะ ไม่ให้มันเห็นรอยเชื่อมต่อ ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย ที่เราตัดเก็บซ่อนปลายไหมเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ท่านเพื่อนชอบความฟรุ้งฟริ้งน่ารัก ก็สามารถถักดอกไม้มาติดตกแต่งเพื่อเพิ่มสีสันให้กับหมวกของเรา ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ